เซาะร่องนี่ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็น
ครับตอนนี้ชัดเจนเลยน่า
สำสำหรับ
สันนิษฐานว่าน่าจะตั้ง
เป็นฐานของอะไรสักอย่างที่
เป็นฐานเสาอะไรสักอย่าง
ที่มีเสาตั้งอยู่บนอันนี้เพื่อรับน้ำหนัก
ส่วนมากก็จะเป็นของเอกชนนะครับคือทางกรมศิลป์ก็พยายามจะเน้นกับเจ้าของว่าไม่ทำลายโบราณสถานนะครับ
กลุ่มของบ้านประแวนเนี่ย จะประกอบด้วยคันดินนะครับคันดินที่เชื่อว่าเป็นกำแพงเมืองนะครับป้อมทั้งสี่แล้วก็ภายในเนี่ยจะประกอบด้วยโบราณสถานสองหลังก็คือเนินโบราณสถานหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองปัจจุบันเนี่ยเนินโบราณสถานทั้งสองเนี่ยยังไม่ได้รับการขุดค้นนะครับยังคงมีสภาพเป็นเนินดินอยู่นะครับ
แต่ว่าฐานน่าน่าจะเป็นเนี่ยหมดเลย
ครับ
ฐานนี้
นั่นหินอะไรครับ
เนี่ย
ด้านหลังเนี่ยครับเป็นหินทรายขาวที่เป็นส่วนประกอบของโครงสร้าง ของโบราณสถานบ้านประแวหมายเลขหนึ่งนะครับลักษณะของตัว หินเนี่ยด้านหนึ่งเป็นด้านตัดเรียบ มีความยาวในในทางหน้าตัดประมาณสักหนึ่งเมตรเศษอีกด้านหนึ่งมีความโค้งมน ผิวด้านบนเรียบความหนาของตัวหินน่าจะอยู่ที่ประมาณสักฟุตเศษๆคะเนตามน้ำหนักด้วยสายตานะครับน่าจะอยู่ที่สักสามร้อย สี่ร้อยกิโลซึ่งยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับยังอยู่สมบูรณ์มากครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับ บริเวณรอบๆโบราณสถานนะครับปรากฏ ดินเผาอยู่เต็มพื้นที่เลยครับ ฝังดินอยู่บ้างบ้างก็ลอย อยู่เหนือดินแต่ถูกปกคลุมไปด้วยวัชพืช อยู่เต็มพื้นที่เอามือแกวกไปตรงไหนก็เจอครับ เรียงรายเต็มไปหมดเลยอย่างหลุมนี้ครับ นี่ก็มี ครับลึกลงไปก็ มีร่องรอยนะครับนี่ เนี่ยเป็นเป็นอิฐดินเผาทั้งนั้นเลยครับ ตรงนี้คือ ตำแหน่งจุดสูงสุดของตัวเนินนะครับ ซึ่ง คเนจากด้านซ้ายด้านขวาและสันนิษฐานว่าตรงนี้คือใจกลางของโบราณสถานที่ทรุดพังทลายไปตามกาลเวลานะครับสภาพที่เห็นนี่นะครับก็ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่เต็มพื้นที่เลยน่า ดีใจนะครับที่ว่าตัวเนินต่างๆยังไม่ถูก ปรับพื้นที่เพื่อทำการเกษตร ยังคงไว้ซึ่งความสมบูรณ์ของตัวเนินนะครับ สภาพอาจจะดู รกและต้นไม้เยอะไปหน่อยแต่ว่า ความดิบความเดิมของตัวโบราณสถานที่ผ่านกาลเวลา ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลสภาพไปเพราะว่าถูกไถหรือว่าถูกทำลายไปครับ